สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวรอบตัว แบมแบมตอบกลับแซบ หลัง JYP ประธานค่ายเพลง อันฟอลโลว์ไอจี เรื่องราวของการเจรจาสัญญาของสมาชิกวง got เซเว่น ที่สัญญาเดิมกับทาง JYP กำลังจะหมดอายุลง กำลังถูกจับตามองจากแฟนๆ และอุตสาหกรรมการบันเทิงในเกาหลี ซึ่งล่าสุดมีข่าวการถูกทาบทามของสมาชิกในวง รายงานออกมาอีกครั้ง เช้าวันที่ หก มกราคม สื่อในเกาหลีใต้เปิดเผยว่า ยูคยอมสมาชิกวง got เซเว่น ได้รับการเสนอสัญญาจากค่ายฮิปฮอปชื่อดังของเกาหลี อย่าง เอ โอ เอ็ม จี และวางแผนที่จะเซ็นสัญญาที่ได้รับเสนอมานี้ หลังจากหมดสัญญากับทาง JYP ในช่วงเดือนมกราคม ในรายงานยังระบุอีกว่า ยูคยอมได้รับการติดต่อจากหลายค่าย มาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา แต่ เอ โอ เอ็ม จี เป็นค่ายที่ยูคยอมให้ความสนใจเป็นพิเศษ หลังจากที่รายงานเรื่องนี้ถูกนำเสนอออกมา ทาง jyp Entertainment ก็ได้ชี้แจงเพียงสั้นๆว่า ในขณะนี้เรากำลังอยู่ระหว่างการปรึกษาร่วมกัน เกี่ยวกับเรื่องสัญญาจากหลายมุมมอง และเราจะแจ้งผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหลังจากได้ข้อสรุปแล้ว ก่อนหน้านี้ได้มีรายงานว่า จินยอง อีกหนึ่งสมาชิกวง got เซเว่น ก็ได้รับการทาบทามจาก บี เอช Entertainment ค่ายจัดการนักแสดงชื่อดัง ที่สนใจร่วมงานกับเขา ซึ่งในตอนนี้ทาง JYP ก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่า ขณะนี้ทางค่ายกำลังอยู่ระหว่างการปรึกษาร่วมกันกับสมาชิกวง got เซเว่น ถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ เพื่อร่วมงานกัน รวมถึงความเป็นไปได้ ที่จะทำกิจกรรมในรูปแบบวงต่อไป ถึงแม้จะมีสมาชิกแยกย้ายกันไปอยู่ค่ายต่างๆก็ตาม got เซเว่น เดบิวต์ในปี สองพันสิบสี่ และก้าวขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งวงไอดอลกรุ๊ปที่ขับเคลื่อนวงการ kpop ให้ไปสู่ความนิยมในตลาดโลก โดยตลอดช่วงระยะเวลาการทำกิจกรรมของวง พวกเขาได้รับความสนใจจากแฟนๆในระดับนานาชาติมาโดยตลอด หลังจากนั้นใน instagram พบว่า พักจินยอง หรือประธานค่าย jyp Entertainment ได้เลิกติดตาม instagram ของสามหนุ่ม แบมแบม มาร์ค และจินยองแล้ว ขณะที่ยังคงตาม instagram ของยองแจ แจ็คสัน และยูคยอมอยู่ ส่วน ไอ จี ของ เจ บี ซึ่งคือแฟนคลับระบุว่า เจ วาย พักไม่ได้กดติดตามตั้งแต่แรก ล่าสุดใน Twitter ได้มีแฟนคลับออกมาทวีตข้อความว่า YP unfollow jinyoung แบมแบม and Mark on ไอ จี ซึ่งแปลว่า YP หรือประธานค่าย ได้ unfollow jinyoung แบมแบม และมาร์ค ซึ่งทางด้านของหนุ่มแบมแบมนั้น ได้เข้ามาตอบทวีตแฟนคลับด้วยภาพกิฟต์ที่แสดงออกถึงความ no สน no care จึงยิ่งทำให้แฟนคลับต่างเป็นห่วงกับสถานการณ์ของ got เซเว่น มากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกด subscribe และฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ